ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มิสกชมนทารอตการ์ดไทยนะคะ สำหรับวันนี้ หมอดู ก็จะมา อธิบายความหมายของไพ่ใบหนึ่ง ในไพ่ชุดใหญ่ ของไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ใบนั้น ก็คือไพ่ หมายเลข2นะคะ ไพ่หมายเลข2ในชุดใหญ่ คือไพ่ราชินีพระจันทร์ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษว่า The High Priestess นะคะ ค่ะ ไพ่ The High Priestess ก็คือ ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ ซึ่งจะมีความหมายอย่างไร ขอเชิญคุณผู้ชมติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ไพ่ราชินีพระจันทร์ จะมีหน้าไพ่ เป็นรูปผู้หญิงนะคะ สวมชุดสีฟ้า เราจะมองเห็นเป็นมงกุฎอยู่บนศีรษะนะคะ เป็นราชินีที่มีเสาอยู่สองข้างนะคะเราจะเห็นเสาอยู่สองข้าง ด้านหลังจะเป็นท้องฟ้า เสาข้างหนึ่งจะเป็นสีดำ ส่วนเสาข้างหนึ่งจะเป็นสีขาวนะคะ หมายเลข2จะเป็นขีดสีแดง2ขีด ก็จะเป็นตัวเลขของโรมันนะคะ ส่วนความหมายก็จะมีตัวอักษรสีดำเป็นภาษาอังกฤษอธิบายไว้นะคะว่าชื่อ The High Priestess นะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ราชินีพระจันทร์ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความสวยความงาม อารมณ์ เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ เพราะว่าไพ่ใบนี้จะเด่นทางด้าน อาชีพที่เกี่ยวข้องกับ ความสวยความงาม และจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์อันลึกลับซับซ้อน มีทั้งดีและไม่ดี ค่ะ ทีนี้นะคะก็จะมาดูความหมายนะคะ เหตุที่ว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับความงาม ก็คือลักษณะของรูปภาพนะคะ จะเป็นรูปของผู้หญิงที่นั่งแบบสงบอยู่นะคะ ค่ะ เป็นผู้หญิงสวย อาชีพที่เกี่ยวข้องจึงเป็นอาชีพที่ต้องใช้ทักษะทางศิลปะ เพื่อประดิษฐ์ตกแต่งให้สวยงาม หรืออาชีพ ที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ เพราะว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับอารมณ์อันลึกลับซับซ้อน อาชีพใดที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการ ก็จะ เกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้ได้หมดนะคะ ค่ะ ทางด้านสุขภาพ จะเกี่ยวข้องกับระบบของเหลวในร่างกายนะคะ เช่น กระเพาะอาหาร ไต ระบบย่อยอาหาร ก็ให้ระวังเรื่องเหล่านี้นะคะ สำหรับเรื่องความรัก ผู้หญิง คนนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณเสี่ยงทายได้ไพ่ใบนี้ หมอดูยังไม่แนะนำให้คุณ คาดหวังอนาคตร่วมกับเธอมากนัก เพราะว่าเธออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ คือจิตใจและอารมณ์ของเธอ ไม่คงเส้นคงวานะคะ บางครั้งดีบางครั้งร้ายและเธอ มีอารมณ์ไปแนวทางที่ค่อนข้างรักสนุกเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อาจจะพึงพอใจแค่เรื่องทางเพศเท่านั้น ถ้าคุณผู้ชายจับได้ไพ่ใบนี้ อย่างมากผู้หญิงคนนี้ก็เป็นได้แค่ ภรรยาที่ไม่ใช่ภรรยา ที่สมควรจะนำมาเป็น ภรรยาที่ดี หรือแม่ของลูกนะคะ อาจจะเป็นประเภทพวกเมียน้อยเมียเก็บอะไรแบบนี้ได้ค่ะ ค่ะ และถ้าคุณผู้หญิงนะคะเสี่ยงทาย ถามว่าคุณผู้ชายรู้สึกอย่างไรต่อเธอ มันก็จะเป็นความรู้สึกที่คล้ายๆกันนะคะ คือผู้ชายอาจจะไม่ได้รักเธอจริง อาจจะรักแค่ฉาบฉวย เห็นเธอเป็นเพียงแค่ของเล่นชั่วครั้งชั่วคราว ซึ่งถ้าคุณผู้หญิงเสี่ยงได้ไพ่ใบนี้ ก็ควรที่จะตระหนักแล้วก็ ไม่ควรที่จะทำอะไร ในเรื่องความรัก อย่างรวดเร็วหรือว่าผีผามเกินไปนะคะ ควรที่จะใช้สติปัญญาไตร่ตรองให้นานนานกว่าธรรมดาด้วยนะคะ ค่ะสำหรับความหมายของไพ่หมายเลข2ในชุดใหญ่ไพ่ราชินีพระจันทร์หมอดูก็ขอจบการอธิบายเพียงแค่นี้นะคะ ท่านใดชอบใจขอให้กดไลค์นะคะ ส่วนท่านใดสนใจติดตามการ อธิบายความหมาย ของไพ่แต่ละใบในไพ่ยิปซีของหมอดูกชมนเทพาทิปหมอดูก็ขอให้กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็หมอดูก็นำวิวสวยๆของ ชายหาดนะคะ ชายทะเลจังหวัดภูเก็ต ตรงนี้คือหาดในหานนะคะ หาดในหาน ก็ จะตั้งอยู่ตำบลราไวย์นะคะ อยู่ใต้สุดของเกาะภูเก็ตค่ะ ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ